ถึงจะชัดเจนแล้วว่าหนุ่มจุ๊นออกมาปฏิเสธข่าวสัมพันธ์ลึกซึ้งกับแอนนี่ แต่ฟากผู้กำกับฝีปากกล้าพจน์อานนท์ก็ออกตัวแรงเหมือนเดิม แถมยังสนับสนุนทุกคำของเฮียฮ้อ
สนับสนุนเฮียไหมผมว่าเฮียเขาไม่โกหกอยู่แล้วเพราะเฮียเป็นผู้ใหญ่ เฮีย บริษัท RS อยู่มาต้องเป็นกี่ 20-30 ปีแล้ว แล้วเป็นบริษัทที่ใหญ่เขาจะมานั่งพูดเรื่องโกหกทำไม
ยังมีผู้บริหารช่องสามอีก
ใช่มีผู้บริหารช่องเฮียบอกนี่ว่าผู้บริหารช่องสามเป็นคนบอกก็น่าเชื่อถือได้อะคนในวงการเขารู้จักกันรู้ดีกันหมดว่าเรื่องนี้เป็นยังไงแต่คนข้างนอกในสังคมอาจจะยังไม่รู้อะ ว่าตอนนี้เรากำลังดูละครอยู่นะครับเพราะว่ารู้สึกว่าทางฝ่ายหญิงนี่ ออกจะเล่นละครเก่งนะเพราะเขาเคยเล่นหนังกับพี่ไงเพราะตัวจริงเขาไม่ใช่คนอย่างนี้ไง ไม่ใช่คนแบบ เรียบร้อยพูดเพราะอะไรอย่างนี้ไม่ใช่เลยไม่ใช่อย่างนี้เลย
แต่ว่าที่ออกตี 10ไปนี่ไม่เชื่อ
ก็มีโกหกบ้างอะฮะมีโกหกบ้างเพราะว่า อย่างบอกว่าอย่างกรณีบอกว่า ไม่เคยรักกับใครมาเลย 3-4 ปีมาแล้วรักแต่ฟิล์มเขาเพิ่งจะรู้จักไอ้ฟิล์มเมื่อปีที่แล้วเองนะแต่มารักกับใคร 3-4 ปีหนึ่งงานแล้วตอน 3-4 ปีที่แล้วเขามาถ่ายแต๋วเตะตีระเบิดของพี่
ครับ
เขา ก็นั่งมาถึงกองก็เล่าให้ฟังว่าทะเลาะกับแฟนมา
อืม
แฟนที่อยู่สีแดงอ่ะ ทะเลาะแฟนที่อยู่สีแดงอ่ะนะรู้จักใช่ไหม
อ่า
ก็ว่าทะเลาะมาทะเลาะเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรเงี้ยก็เล่าทุกวันก็เล่าให้ทีมงานฟัง
อืม
ก็มันหนังพี่เพิ่งถ่ายไป2 ปีเองอย่าจะมาว่าผมเสือก ตอนนี้ผมไม่ได้เสือกคนเดียวแล้วนะตอนนี้ถ้าพูดเสือกนี้เสือกกันหมดเลยนะ
อืม
เพราะว่ามาว่าผมแบบออกมาเสือกผมไม่ได้เสือกผมพูดเพราะว่าผมได้คุยกับคู่กรณีคือเฟรมได้คุยกับคนใกล้ตัวเฟรมแล้วผมได้เจอกับตัวเองเพราะว่าเขาเคยเล่นหนังกับผมลองไปดูเซหนังอีกหลายเรื่องที่เขาเล่นเขาก็ มีแบบ something wrong กับ พระเอกในเรื่องหลายๆเรื่องอ่ะลองไปนักข่าวเก่งไปสืบเอาเองดีกว่าถ้าอยากจะรู้จริงๆเพราะว่าพี่คิดว่าถ้าเขาไม่ยอมตรวจ DNA อ่ะ พี่ว่าตรวจ ประวัติเขาเลยดีไหม มันน่าจะ ไอ้นั่นได้คือไม่ยอมตรวจ เพราะอะไรก็ไม่เข้าใจอ่ะมันจะได้จบไปเรื่องมันจะได้จบว่าจริงๆผมก็ไม่ใช่คนนอกถ้าพูดไปแล้วนี่ผมไม่ใช่คนนอกนะผมเป็นคนของฟิล์มเลยนะ
ครับ
แต่ผมพูดเนี่ยพูดเป็นกลางและพูดในฐานะที่ผมรู้จัก ผู้หญิงคนนี้ที่เคยร่วมงานกัน
ยืนยันว่าอีกสองตัวละครนี้พี่พจน์ไม่รู้จัก หรือพอมีเดาๆแบบอืมอ่ะ
มันก็รู้จักแต่อยากจะพูดไม่ได้ไม่พูดดีกว่านะฮะแต่ตัวละครอื่นๆยังไม่ได้มีแค่นี้ยังมีอีกหลายตัวเพราะว่าเขาบอก
อืม
3-4 ปี 3-4 ปีมา4 ปีที่แล้วเขาก็เล่นหนังกับพี่เหยินเปเล่2 ปีที่แล้วเขาก็เล่น แต่เตะกับพี่อ่ะมันก็
อาการจะเป็นว่า ทำร้ายผู้หญิงเกินไปหรือเปล่าครับ
ไม่ได้ทำร้ายเขาพูดความจริงกัน
อืม
ถ้าสังคมนี้อยู่ด้วยความจริงไม่ได้ก็โกหกกันต่อไปนะฮะเพราะว่าผมพูดอยู่นี้ผมก็พูดความจริง
อืม
ฮะถ้าคนเชื่อถ้าคนในสังคมเชื่อคนโกหก กันชอบการโกหกกัน อีกหน่อยมันก็จะไม่มีความจริงในสังคมแล้ว
อืม
นะฮะครับผม
ก็แนะนำให้เขาออกมาพูดความจริงด้วย
พูดความจริงครับ เพราะถ้าเขายิ่งโกหกอ่ะอีกหน่อยสิ่งที่เขาโกหกจะบีบรัดเขาเอง
อืม
จะบีบตัวเขาเองคนใน วงการรู้ดี
อืม
นะฮะว่าเขายังไงอันนี้ไม่ได้มาใส่ร้ายผู้หญิงนะผมพูดความจริง
ขณะที่แอนนี่บรูคให้สัมภาษณ์ผ่านหนังสือพิมพ์ข่าวสดระบุว่า คิดแล้วว่าเขาจะต้องเล่นเกมนี้ เพราะว่าก่อนหน้านี้มีคนเตือนเห็นชัดๆเลยว่าเขากำลังรังแกเด็ก เรื่องที่เขาบอกไม่เป็นความจริง ส่วนที่เฮียฮ้อให้ข้อมูลว่าจุ๊นมีสัมพันธ์กับแอนนี่และแอนนี่เรียกร้องเงิน 250,000 บาทนักแสดงสาวตอบว่าเท่าที่ทราบรู้แค่ว่าทางผู้ใหญ่ช่อง 3 กับเฮียฮ้อสนิทกัน ไม่รู้ว่าเขาจะมีข้อตกลงอะไรในเรื่องนี้กันหรือเปล่า ยืนยันว่าไม่มีเงิน 250,000 บาทนี้เลย เอาสมุดบัญชีมาให้ดูก็ได้ ไม่มีเงินเข้าแน่นอน แอนนี่กล่าวต่อว่า เรื่องที่เขาทำอยู่ในขณะนี้ เขาทำเพื่อเป็นการที่จะลดความน่าเชื่อถือของตน ถ้าสิ่งที่แอนนี่เปิดใจผ่านสื่อว่าตัวเองไม่มีพฤติกรรมเช้าเป็นเรื่องจริงเฮียฮ้อฟิล์มและ RS คงต้องถูกสังคมลงดาบ แต่หากเรื่องนี้เฮียฮ้อพูดเป็นเรื่องจริง ก็จะเป็นการการันตีให้เห็นถึงความฟอนเฟะและเหลวแหลกของวงการบันเทิง ที่เป็นอย่างที่หลายคนเคยวิจารณ์ไว้ก่อนหน้านี้